สวัสดีครับ สวัสดี FC ที่ น่ารักทุกท่านนะครับ สวัสดี FC ทั่วโลกครับ วันนี้นะครับเรามา ตามหา นะครับ พระ นะ เกจิท่านหนึ่งนะครับ ว่าจะเจอไหมนะ ได้มีโอกาสนะครับ มากับพระเพื่อนนะครับ มาตามหา อยู่ในวัด สำนักสงฆ์แห่งหนึ่งนะครับ อันนี้แก้ไขนะครับ อันนี้เป็นสำนักสงฆ์ เราก็จะมา ถ่ายคลิปนะครับ ตาม วิถี โอ้ทุกท่านเข้ามาแล้วขนลุกเลย ขนลุกนะครับ มาเจออะไรบางอย่างเขาแล้วทุกท่านนะ นี่มันโอ้ เป็นคล้ายๆ เครือไม้นะครับทุกท่าน แล้วก็มี กุฏิหลังเล็กๆนะครับ แต่ว่าก็ผุพังแล้วเนาะนะครับ พวกอะไรก็ขึ้นหมดแล้วเนาะตอนนี้ก็มีห้องน้ำอยู่ครับ ห้องน้ำก็ ไม่รู้ว่าใช้ได้หรือเปล่าเนาะ แล้วก็มีเสียงนกนะครับ เสียงนก กุ๊ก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 นะครับ โอ้นี่มีหอระฆังด้วยทุกท่าน เป็นหอระฆัง โอ้ลวดลายเพิ่งสวยงามอยู่นะทุกท่านนะ เห็นไหมครับ ก็จะมี เป็นไม้เนาะ เป็นไม้ที่เก่าแล้วล่ะนะอันนี้ใช้งานไม่ได้แล้ว หอระฆังแล้วก็กองนะทุกท่าน กองนี้น่าจะ อายุอานามน่าจะนานแล้ว เนาะ อ่านน่าจะ ไม่ออกละตัวหนังสือขาดหมดแล้ว อุทิศแด่เจ้ากรรมนายเวรประมาณนี้ แล้วก็จะมี นี่ อันนี้ของ อันนี้กอง นะครับ กอง
เดี๋ยวถ่ายรูปนะเดี๋ยวไปไอ้คุณยอง
นี่เห็นไหมครับ
วัด หาสังฆา
เป็นระฆังครับอันนี้
ตั้งไม่เท่าน้ำ
โอ้ นี่ครับเรา
คือแน่วัดป่า
มา พาทายาทนะครับทายาทของ นะทายาทของ หลวงปู่ชื่อดังท่านหนึ่งเนาะ นะครับ ตัวเพิ่นเองแล้วเพิ่นก็บอกว่าอย่าเพิ่งเอ่ยเลยเพิ่นว่า เป็นลูกหลานใครก็อย่าเพิ่งเอ่ยเลยเนาะ อ่ะทุกท่านลองขึ้นไปข้างบนนะ เป็นยังไงกันมั่ง ลองดู เป็น หอระฆังแต่ว่ามีแต่กองนะทุกท่าน อ๋อนี่มีคล้องด้วยครับมีคล้องด้วย วัดแห่งนี้มี พระอยู่ หนึ่งรูปเท่านั้นเองนะครับ อันนี้ถ่ายทอดให้ FC ทั่วโลกได้ดูนะครับว่า วัดในประเทศไทยนะก็มีเยอะเนาะ ทุกท่านก็เอาไว้พิจารณาเนาะ สายบุญทั้งหลายนะครับ ที่อยากบูรณะปฏิสังขรณ์วัดนะ อันนี้ผมเป็นแนวทางให้เนาะถ่ายเป็นแนวทางให้ อันนี้ต้นอะไรเนาะนี่ น่าจะเป็นพยุงหรือเปล่า โอ้ต้นพยุง โอ้ตรงเดี้ยเลยทุกท่าน ต้นพยุง กุฏินี้น่าจะสองห้องนะทุกท่านนะ สองห้องนอน แล้วก็มี นี่ครับ ข้างล่าง ไปด้านนี้ดีกว่านะทุกท่านนะ ไปด้านนี้ ด้านนี้ก็จะมี คล้ายๆ น่าจะเป็นที่เก็บของนะ สักอย่าง ด้านนี้ก็มีศาลานะครับศาลาก็หลังใหญ่อยู่นะ แต่ทราบมาว่านะจากพระเพื่อนนะพระเพื่อนบอก ที่นี่มีพระ รูปเดียวนะครับ นี่ ก็ ประมาณว่า ในช่วงนี้นะครับช่วงนี้เนาะ ในการบวชเนาะ นะของพระของเณร นะตามที่ดูนะพระเณรนี่ ลดน้อยถอยลงนะทุกท่านนะ บางวัดนี่มีพระหนึ่งรูป นะครับบางวัดก็ไม่มีพระที่จำพรรษาเลยนะ อันนี้ก็น่าจะเป็นกุฏิ อีกหลังหนึ่ง ใช้ไม้เก่าๆทำ เป็นฝา ด้านบนก็เป็นหลังคาเป็นกระเบื้องเก่า อันนี้ก็ห้องน้ำนะครับ อันนี้น่าจะใช้ได้หรือเปล่า น่าจะใช้ไม่ได้แล้วล่ะ ติดลำห้วยนะครับ เป็นวัดที่ติดลำห้วย อยู่ในธรรมชาติ ร่มรื่นนะ นี่ก็เป็น กุฏิเอาไว้เก็บของเนาะ เป็นวัดที่บริเวณกว้างอยู่นะ ด้านนี้ ก็จะมี กำแพงวัดนะ อันนี้น่าจะไม่ใช่กำแพงวัดน่าจะเป็นที่สร้างโบสถ์นะ ทำไว้สร้างโบสถ์มั้ง ถ้า ผมคิดไม่ผิดนะ น่าจะเป็นพื้นที่ที่เอาไว้ทำ ศาสนกิจ บางอย่างนะ อาจจะเป็นโบสถ์หรือเปล่า แต่เห็นมีกำแพงแล้ว กำแพงเป็นแนวเนาะ เอาดินขึ้นมาสูงประมาณสัก น่าจะ80 เซนแล้วนะครับ แต่มีพระรูปเดียวนะครับ เป็นหลวงตานะ ตอนนี้ก็ พระเพื่อนได้พามา เยี่ยมยามนะครับ ถามข่าวเพื่อนนะ พระเพื่อนก็คือเป็นหลาน หลวงปู่นะครับ หลวงปู่ศิลานะครับเอ่ยเลยนะครับขออนุญาตเอ่ย เป็นหลานหลวงปู่ศิลาสิริจันโท นะฉายาเดิมก็คือนินจันนะครับ นามสกุลนินจัน ซึ่งพระเพื่อนเองก็นามสกุลนินจัน ตามที่ผมเคยลงคลิปไปก่อนแล้วนะครับคลิปนั้นคนดูประมาณ 6,000 กว่าคนเนาะ คลิปนี้ก็ฝากทุกท่านด้วยนะครับฝาก ดูคลิปให้ด้วยนะครับ เป็นบรรยากาศที่ร่มรื่นเสียงไก่ขันทุกท่าน อากาศดี เดี๋ยวเราจะไปมุมนู้นนะทุกท่านน่าจะมีอะไรบางอย่างเหมือนช้าง เราไปดูช้างกันนะทุกท่านนะ ไปกันเลยครับ โอ้อันนี้มีหมากด้วยนะ เขาเรียกว่าหมาก โพนะ น่าจะใช่นะครับ นี่ใบโพนะครับ เรามาดูช้างนะครับ มาดูช้าง โอ้ ช้างตัวใหญ่มากทุกท่าน หมู่บ้านนี้น่าจะมีงานอะไรสักอย่าง น่าจะเป็นบุญพเวทไหม น่าจะใช่นะ ถ้าบุญพเวทนี้ก็จะมีช้าง มีม้า นะ ไก่ไม่เกี่ยวนะครับ ไก่ไม่เกี่ยวนะ มาดีเด้อลูกเด้อ กุ๊กกุ๊กกุ๊กนี่เห็นไหมครับ ก็อยู่ในช่วงเดือนประมาณเดือน น่าจะจำไม่ผิดก็เดือนประมาณเดือนเมษาเนาะ นะครับ เมษาช่วงบวชภาคฤดูร้อนบวชเณรประมาณนี้เนาะ ก็จะมีบุญพเวทนะครับ น่าจะ ช้างและม้าที่เอาไว้งานนะครับ งาน บุญพเวท เราเจอดอก น่าจะเป็นลีลาวดีเนาะ พันธุ์นี้ไม่ค่อยได้เห็นนะทุกท่านนะ เป็นสีชมพูแก่ๆเลยนะครับ สวยเลย งามไหมทุกท่านงามไหม สวยงามมาก เอาของงามๆมาฝากทุกท่านนะครับ
9 ขวบ10 ขวบ อันนี้เท่าไหร่
อัน
9 ครึ่ง
นี่ครับภาพเพื่อนนะทุกท่าน
ทำไมตัวใหญ่
กินข้าวเยอะ
นะ อันนี้10
ไม่
ขวบตัวเล็กอันนี้9 ครึ่ง
ไม่อันนี้ห
อยู่ป .5 อยู่ป .4
นูก็ 10เหมือนกันยังไม่ถึงวันเกิด
10 โอ้
โอ้
ไหนไหนไหนมันชื่ออะไรลูกมาดูดิ เอาอุ้มขึ้นมาหน่อยดิ
แนะนำเร็วๆแนะนำ
ยกขึ้นหน่อย
อันแนะนำตัวอันนี้ตัวเล็กแต่อ้วนชื่อข้าวเหนียว
สัก ข้าวเหนียวข้าวเหนียวนึ่งไหม
อันนี้ <laughs>
ข้าวเหนียวข้าวสารเหรอ
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว
อันนี้ตัวขนฟูฟูตัวใหญ่กว่าเพื่อนแต่
โอ้
อัน ตีหน้าสื่อตรงนี้ก็คือชื่อว่าเต้าเกี้ยว
ตีน่าซื้อ เต้าเจี้ยว ผัดผักบุ้ง
เขาเจ้าเมือ เขาเจ้าเมือแน่นอนเลย
เอาเมื่อแน่นอน
อันตัวนี้ชื่อเต้าหู้
โอ
เจ้าจะมาหวงได้ยังไง้เมื่อไม่
อันนี้
เต้าหู้
ของเจ้า
ไข่เจียว
เอาไข่เจียว
นะ
หมูสับหรือเปล่า
พอดีเลยข้าวสวยอยู่
ไหนลูกไหนไหนไหนอุ้มขึ้นมาหน่อย
เนี่ย
ว้ายน่ารักจังเลย
ขอร้องนะ ไม่ได้ไม่ได้จะเอากลับ
โอ้ยไม่ให้ให้ไหมลูก
ก็
เอาขึ้นมาหน่อยลูกเอาขึ้นมาหน่อย เอาหน้าเขาขึ้นมาหน่อยลูกอุ้มขึ้นมาหน่อยเอายกขึ้นมานิดนึงยกขึ้นมานิดนึง ว้ายอันนี้อะไรนะเต้าเจี้ยว
ข้าวเหนียว
เอาข้าวเหนียว <laughs> ข้าวเหนียวจะเป็นสีขาว
โอ้โห นี่เด้เต้าเจี้ยวสีดำ
อันนี้ล่ะอุ้มนี่ล่ะลูก
ไข่เจียว
ไข่เจียวหน่อย
นี่ล่ะ
ไหนไข่เจียว้
อันนี อะไร
ว้าย
ขนมจีบขนมหวาน
ซาลาเปา
เอา
อุ้ยไอ้ข้าวเหนียว เต้าเจี้ยว
ไข่เจียวนี่ไข่
เอา
น้ำ
เจียว
ข้าวเหนียวไข่เจียว หมูสับอยู่ไหนลูก
ไม่มี
นี่เอายกขึ้นดีๆลูกยกขึ้นดีๆเอาไล่ชื่อใหม่เอาคนอุ้มก่อนคนอุ้มชื่ออะไร คนอุ้มชื่ออะไร
ชื่อแป้งค่ะ
ข้าวแป้งบ่
แล้วว่าชื่อแพม
เปลี่ยนแล้วแป้ง
กี่ตัวคุยแล้ว
ต่อไป
ชื่อแพมไม่ใช่เหรอ
ชื่อแพมนี่ไงแพมแพมแป้งเอา
แพมแป้ง
อันนี้ล่ะตัวเล็ก ข้างนี้ข้าวเหนียว
อันนี้ข้าวเหนียว อันนี้ไข่เจียว
ข้าวเหนียว ไหนข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวอยู่นี่
ข้าวเหนียว ไข่เจียว อันนี้ล่ะ
อันนี้เต้าหู้
เต้าหู้
อันนี้เต้าเจี้ยว
โอ้ยอ่ะ
เต้าหู้มันต้องสีขาวไหม
เต้าหู้จังสิ
เต้าหู้ยังมาสีดำคนตั้งกับบ่ฮู้เบิ่งเนาะ เต้าหู้ไหมบ่
นี่นะครับเรามา ค้นเจอแล้วนะครับนี่ มา วัด ไม่ใช่วัดสำนักสงฆ์นะ
สำนักสงฆ์
สำนักสงฆ์นะครับ
แป้งนาง
เพิ่นจะมา เพิ่นคิดว่าเพิ่นจะมาจำพรรษาที่นี่ไหม นี่ ถ้าเดินก็คล้ายๆกัน <laughs> คล้ายไหมครับทุกท่านคล้ายนะผมคิดว่าคล้ายอยู่นะ ไปแล้วเขาเอาขโมยหมา วัดไปแล้ว
อย่า
ไปแล้ว
มา
ไปแล้ว <laughs> ไปแล้ว
น้องแพมอย่าเอาไป
เอาไปเล่นเฉยๆเขาไปให้แม่เขาผมไปดูแม่เขา
แม่มันบอกกัดเสือ
โอ้ไปดูแม่เขาไปดูแม่เขา
หมาฉลาดเลย
หมาฉลาดหมาฉลาด ไหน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  ว้ายนั่งดีๆนะลูกนั่งดีๆนะ นั่งดีๆนะ ลุงมาแล้วลุงมาถ่ายแล้ว ว้ายสี่ตัวเลยหนูมีนมกินไหมล่ะลูก หืม ว้ายสงสารจังเลยไหนเห็นหน้าแม่เขาหน่อยแม่เขาชื่ออะไรลูก
ชื่อขาว
ค่ะ
ขาว ขาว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 ไหนลืมตาหน่อยลูก โอ้ยตาสั่งเนาะ ขาวเอ้ย โอ้ยจุ๊บปั๊บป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 ุ๊บปั๊บ
อันนี้เต้า
โอ
อันนี้เต้าหู้ เต้าเจี้ยว
้
ข้าวเหนียวไข่
โอเคทุกท่านคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ อย่าลืมครับอย่าลืม FC ทุกท่านอย่าลืม กดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับโดยการ กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ